ว่าส่งไปตอนงานงานวัดงานงานพระธาตุด้วย เวียนเทียนนี่ตีนนี้ไม่ถึงพื้นเลย
คนเยอะไหมคะหมอ
ก็เวียนเทียนใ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 นกำแพงพระธาตุนะ
อืม
ถือเทียนธูปเงี้ยแล้วเดินไปอ่ะ เท้านี่แทบไม่แตะพื้นเลยเหมือนตัวลอยไปอ่ะ
อืม
คนมันเบียดกันไปไล่ดุนกันไปอย่างนี้เลย
ไหลกันไปเลยเยอะมาก
เออเยอะ โอ้แปด
ไม่ใช่แฟลชไฟ แล้วประวัติของพระธาตุพนมล่ะ
โอ้โห
เอาคร่าวๆคร่าวๆคร่าว
เขาเขาบอกว่า พระมหากัสสปะ เอาพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือกระดูกส่วนหน้าอก
คนเก่ง
มาไว้ที่พระธาตุพนมตั้งแต่พศแปด
นั่น
ๆอืม
พศแปด
พุทธศักราชที่แปด ตอนแรกพระธาตุพนมองค์เดิมเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคือติดริมแม่น้ำโขง มากกว่าองค์เก่าก็จะมีพระธาตุองค์เดิม ซึ่งเขาสร้างเป็นหอเป็นเป็นกู่ขึ้นมาเป็นปางกู่ขึ้นมาโค้งๆเล็กๆอ่า
ไม่ใหญ่
อ่าใส่ พระบรมสารีริกธาตุส่วนกระดูกหน้าอกพระอุรังคธาตุ ตั้งแต่พศแปดมาอยู่มาอยู่ที่นี่เพราะว่าก่อนที่พระเจ้าจะนิพพานอ่ะ เขาเคย พาพระสาวกอ่ะมาดู ว่าถ้าเรา นิพพานแล้วให้เอาพระบรมสารีริกธาตุเรามาไว้ที่
มาอยู่
เมืองไทยเมื่อก่อน
ตรงนี้ด้วย
อ่าเขาก็ไปยืนอยู่ที่พระธาตุเชิงชุมตรงที่พระธาตุเชิงชุมอ่ะคือพระพุทธบาทสี่รอยของจริง สร้างข้อพระพุทธบาทสี่รอยไว้
สี่รอยนี่คือเท้า
เท้าของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์
สี่พระองค์อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็ไปเหยียบที่พระธาตุเชิงชุมแล้วก็ชี้ไปที่ภูกำพร้าตรงตรงที่พระพระธาตุพนมอ่ะเมื่อก่อนเขาเรียกภูกำพร้าเป็นโคกเป็นเนินเป็นเป็นภูอ่ะ เขาเรียกภูกำพร้า บอกว่าถ้าเรานิพพานแล้วให้เอากระดูกอ่าพระบรมสารีริกธาตุเราอ่ะ
มาไว้ที่นี่
มาไว้ที่ตรงนี้ที่ภูกำพร้าแต่เขาเออชี้ไปแต่เขาไม่ได้ไปถึงภูกำพร้า
ชี้ไป
เขาก็มายืนที่ริมหนองหานอ่ะตรงนั้นพระธาตุพระธาตุเชิงชุมมาอยู่ริมหนองหาน
อ๋อ
อืม
อยู่แค่ตรงนั้น
อ่าแล้วเคยมีประวัติ อ่าตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่เคยได้ยินชื่อ
เคยได้ยิน
เคยครับผาแดง
อ่า
เออ
นางไอ่
อ่าอยู่อยู่ริมหนองหานเมื่อก่อนเขาจะมีพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่งตอนเนี้ย เขาเอาไปซ่อนหรือไงไม่แน่ใจเอาไปมันไปจมอยู่ที่ก้นบึงหนองหานจนทุกวันนี้ก็ไม่ไม่เจอเขาก็เลยสร้างพระเจ้าองค์แสน
ไม่เจอเหรอคะ
ขึ้นมาแทนอยู่ที่
แทนองค์นั้น
วิหารตรงด้านทิศเหนือที่ติดกับหนองหานด้านทิศที่หันหน้าไปทางหนองหานนะ ทิศเหนือ ชื่อชื่อพระเจ้าองค์แสน เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ข้างในนะก็จะมีศาสตราวุธพวกโบราณอ่ะบรรจุอยู่ในองค์พระ
พระธาตุองค์องค์พระ
อยู่องค์พระ ศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนนั้นผมไปผมก็ไปเช่ามาเป็นเหรียญ นี่คือคือชอบไป ที่ แถวนั้นเพราะว่า
คุณหมอนี่ก็ไป
วัฒนธรรมเขาไม่เหมือนบ้านเรา
วัด
อย่างบ้านเราเนี่ยเวียนเทียนวันวิสาขะวันมาฆะเนี่ยตอนเราไปไปไปวันมาฆะเนี่ย
ไปเจอเขาไปเจอ
บ้านเราก็ใส่กางเกงสั้นจู่ๆอย่างเงี้ยนะ
อะไรก็ได้
เข้าวัดเนี่ยโหพระนี่แบบน้ำลายไหล ไปแถวนู้นนะนุ่งสิ้นครับ ยาวนี่
นี่แหละมันเป็นอะไรซึ่งมันมัน
กาวผมมวยเสียปิ่นใส่ชุด
เต็มเต็มเครื่อง
คุณจะอยู่กรุงเทพคุณจะมาทำงานกรุงเทพคุณจะแต่งตัวเลิศ
อย่างเงี้ยก็ต้องแบบนั้น
หรูสแมนแต่ขนาดไหน คุณกลับบ้านคุณต้องใส่ชุดพวกนี้ไปเข้าวัด
ใส่ผ้าสิ้น
ไม่งั้นไม่ได้ทุน
ใช่ มันเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วสาวๆนี่สวย
แล้วรู้เรื่องอันอันนั้นป่ะครับที่ว่ากระรอกดอนกระรอกดำที่ว่า
ไม่เคยได้ยิน
มาทำเกิดหนองหานนะนี่แหละเกี่ยวกับผาแดงนางไอ่เนี่ยนะ
นะไม่เคยได้ยิน
ไม่ใช่ไหมเกี่ยวกันไหม อันเดียวกันไหมที่ว่ากินกระรอกไปแล้วน้ำก็เลยท่วมเป็นกลายเป็นหนองหานนะ
มันเป็นเรื่องเล่าอ่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนนิทานโบราณ
อ๋อ
แต่ว่าทำไมพระนางไอ่มีจริง แต่มันเป็นเหมือนนิทานโบราณมันก็เป็นเรื่องเล่าอ่ะ เป็นตำนานอ่ะสืบกันมา แต่ว่าพระธาตุพนมเนี่ยมาตั้งแต่พศแปด แล้วพระ พระธาตุแต่ละที่เนี่ย บางคนเข้าใจว่าพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยต้องอยู่สูงต้องอยู่ส่วนยอดต้องอยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ใต้ดิน ลึกลงไปประมาณ สองเมตรสามเมตร
ฝังไว้
ฝังไว้ใต้ดิน เป็นเหตุให้ เขาจะไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปในระเบียงคดชั้นในเลย
เพราะว่ามันจะไปเดินใกล้
อย่างพระธาตุ พระธาตุ ดอยสุเทพอ่ะ ที่เขาเคยมีกล่าวหาว่าทำไมผู้หญิงเข้าไม่ได้ มันเป็นกีดการกีดกันเรื่องเพศเรื่องอะไรดราม่าอะไรเงี้ยแต่
ใช่
ๆมันก็ไม่ใช่
ที่พระธาตุลำปางหลวงก็เหมือนกัน เขาจะมีระเบียงคดชั้นในสุด
อ่า
ซึ่งห้ามเข้า
ห้ามผู้หญิงเข้าไป คือเดินท่องอิติปิโสเนี่ยได้แต่รอบ
รอบนอก
รอบกำแพงชั้นนอก
อืม
กำแพงชั้นใน จะเปิดเข้าไปในองค์พระธาตุได้ อย่างที่พระธาตุพนมอ่ะ ที่เปิดเข้าไป
แต่จริงๆก็ไม่สมควรให้ผู้หญิงเข้าไปนะหนูว่า
คือคือเขาเอาพระธาตุฝังไว้ในดินไง
เออเพราะเป็นที่เท้าไง
ฝังไว้ใต้ดินลึกประมาณสองสามเมตรเงี้ย
อืมอยู่ใต้เท้าอยู่แล้ว
เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระธาตุพนมเคยพังมาสองหน ถ้าพระธาตุอยู่ยอดน่ะก็คงกระเด็นกระดอนไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เพราะมันหักลงมาใช่ไหมคะ
ถูกปะ ใช่ หักลงมาแล้วก็บูรณะเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปดหนหนแรกเนี่ย จำไม่ได้เก่าแล้ว
อืม
ปีรู้ว่าปีหนึ่งแปด
ก็ได้ซ่อมแซมอยู่
เอ่อก็เสร็จปีสองศูนย์มั้งที่พระ
เขาก็เลยอนุญาต
ที่ รอเก้าไปบรรจุพระธาตุใหม่ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ
จัดเก็บใหม่ว่างั้น
อ่าปีหนึ่งแปดพัง
อืม
ก็สร้างออกมาสองปี เป็นองค์องค์ปัจจุบันเลยแต่องค์เดิมก่อนที่จะพังเมื่อปีหนึ่งแปดอ่ะ มันจะเหมือนพระธาตุเรนู
เรณูนคร
อ่าเรนูนครก็อยู่นครพนมเนี่ย มันจะป้อมป้อมกว่านิดนึงป้อมป้อม
อันนี้สร้างครอบ
ไม่สร้างใหม่เลยพระธาตุพนมสร้างใหม่เลย
อ๋อนี่สร้างใหม่เลย อืม
จะแหลมแล้วก็ยาวสูงกว่าเดิม
อ๋อ
ตรงยอดเอวขันเนี่ย ก็จะสูงกว่าเดิมแล้วก็มีทองคำประดับ แต่พระธาตุพนมองค์ดั้งเดิมเลยรูปร่างเหมือนพระธาตุเรนู ที่อยู่อำเภอเรนู ถัดจากเมืองธาตุพนมมาเรนูแล้วเข้าสกลอ่ะมันต้องผ่านเรนูก่อน มาอำเภอพระธาตุพนมแล้วอำเภอนาแกแล้วก็เรนู
อืม
แล้วก็เข้า เข้าสกล แล้วแล้วแต่ละอำเภอของนครพนมก็จะมีพระธาตุประจำวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
ก็เยอะนะคะ เพราะว่าที่อื่นไม่มี
อ่า ไม่มีมีนครพนมคือตอนนั้นน่ะ คือ เหมือนแบบ ตอนที่พระมหากัสสปะเอามาเมื่อพศแปดก็คงไม่ได้มีพระอุรังคธาตุมาชิ้นเดียวมาไว้ที่พระธาตุพนมหรอก ก็คงต้องมีพระธาตุส่วนองค์อื่นมาด้วย
ก็เลยต้องมาแยกกัน
ใช่ก็จะมีหลายๆอำเภอก็จะมีหรือว่า จะเกิดขึ้นจาก ช่วงหลังที่พระธาตุพนมพังครั้งแรกแล้วก็แบ่งไปก็อาจจะเป็นไปได้
ก็เลย เออเออนั่นก็เป็นได้เนาะอันนั้นก็เป็นได้เราไม่แน่ใจ
ก็ไม่รู้
ว่าเป็นเพราะอะไร ก็มีส่วนนะหมอถ้าว่าอย่างนั้นนะ
แต่ถ้าไปไหว้อ่ะ ก็จะคุ้มอ่ะไป
เราไปไหว้นี่เราจะต้องขออะไรได้มั่งหรือว่าไปไหว้เพื่อสักการะอะไรเฉยๆครับ
ส่วนใหญ่พระบรมสารีริกธาตุก็ เหมือนไปไหว้เพื่อเราไปเจอพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนขององค์พระพุทธเจ้า
อืม
เพราะว่าพระพุทธเจ้าเราไม่สามารถเจอแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าแล้ว ถ้าเกิดพระองค์มีพระอรหันต์ถามถ้าเกิดพระองค์ทรง นิพพานไปแล้ว แล้ว พุทธศาสนิกชนจะเจอได้ที่ไหน
จะทำยังไง อืม
คือสถานที่ประสูติตรัสรู้และนิพพาน
อืม
เกิดสู่นิพพานอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเหมือนว่า
ได้พบท่าน
ได้พบพระพุทธเจ้า
อืม
หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อจรัญใครละพระอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้องไปอินเดีย สมัยก่อนนี่เขาฮิตไปอินเดียกันมาก
ใช่
เพราะว่าพระพุทธเจ้าพูดไว้แบบนี้